สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่สุคน ลงไม้กับเสมา อย่างปลาดุกกินกันเนาะครับวันนี้เนาะ สองอิสานมามีนะครับเด้อ มามากินปลาดุกน้ำกันกับปลาดุกย่างครับวันนี้เขาอยู่ต่างจังหวัดครับอยู่สุรินทร์ครับ รัตนบุรีครับ กะ ของเขาเศร้ากับเขากะ ย่างปลาดุกกินกับข้าวครับ เดี๋ยวเราก็จะไป แกงเป๊ะอีกหม้อนึงแกงหน่อไม้ แกงเป๊ะ ครับ รอสักหน่อยครับพี่น้อง หลัง อย่างเหลืองๆ หอมๆนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ไก่สิสุกแล้วครับ ปลาดุกเอา กินน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ คนละตัวละตัวครับ นี่ครับ
แต่เพิ่นมึงเฮาแกง
ตำน้ำยานั่งแล้วเขาก็มาคั่นครับ
แกงกันใหม่แต่
มาแกงหน่อไม้ครับแกงเปื้อครับ
เตพี่หลอกจ้านั่น
เออแต่
หมาตัวบอกใจอยู่เลย
เออแต่แหละแต่แต่บุญแหละ
ไปนอนอยู่ข้างวัดนี่
เออแต่แต่บุญแหละ มันก็
โอ้เขาบ่เอาเนื้อหมูปลามาฝากเนาะ
ตอนนี้ก็มีหนึ่งปลานั่งครับเนี่ย
แต่บุญแหละพอแกงแซ่บแซ่บเพราะว่า
หนึ่งปลา
คือหอดลงมาเสาเออ แกงอย่างนี้เลยเนาะกลัว แกงกับแกง
แกงเปื้อ จางปลาดุกครับพี่น้องครับ กินน้ำกันนะครับเด้อ หอมหอมครับ หอมมือหุยนะครับพี่น้อง ครับนี่ครับ ปลาดุกข้าวครับไก่จะสุกแล้วครับ อย่างสี่แบบอยู่บ้านๆนะกิน ร้อนๆก็แซ่บอยู่ครับพี่น้องครับ นะ เห็นปลาดุก ยังกินนะครับหอมๆครับ ตอนนี้ นะเสียเราไปย่ำหล่อมากครับมือสาวสองหลังครับเนี่ย นี่ครับย่ำไส้ครับ ย่ำหลอบย่ำไส้มาสองหลังครับพี่น้อง จับตะทงหน้าบ้านเฮาครับแต่มีมีปลากระแยงบ่ ปลากระแยงบ่ ครับเนี่ยครับ ปลาเข็งครับปลาหมอครับ
ถือป้ากันเนี่ย
ครับนี่
เออเอาขอหน่อย
เดี๋ยวจะย่างกินกับส้มตำตอนบ่ายๆครับพี่น้องกินน้ำกันนะครับเด้อ ครับ
งามจ้ะล่ะ ย่างแซ่บค่ะ
ไล่สิงจักถือคือ
นี่นะที่ย่างกิน
หลายได้นี่
ต่อจากปลาดุกนี่แหละครับเนี่ยจากปลาดุกสู้เลยครับย่างปลาหมอนี่ต่อครับ
ย่างกินพอดีเลย
อืม
เสียบใหม่
เออกับผู้บ่ได้เนาะพี่เสียมานี่แล้ว
ล้างแล้วก็เอาเกลือเชอะลง
ยามหลอบสองหลังยามไส้นะครับ เย็นๆครับพี่น้องครับ ไปกินน้ำกันห้องมาเนี่ย
ตอนนี้มันฮอด
ได้กันได้กินน้ำไทยครับ ตำเอ้ยเห็ดเจียวพริกป่นนะครับเนาะจิ้มแซ่บๆข้าวเหนียวจ้ำ
ปลาเข็งปลาเข็งไทยปลาเข็งลงปลาเข็งเดี๋ยวอยากปลาเข็งต่ออีก
แล้วก็อย่างปลาหมอคอต่ออยู่ครับ ต่อจากตัวนี้ครับ
คือตั้งหูแซ่บๆเนาะ
บ่ฮู้
นี่ครับ
บ่ฮู้ว่าสิเมื่อมื้อไหน
แกงเปิ้ลก็ สุกเรียบร้อยครับพี่น้อง กินน้ำกันกับแกงเปิ้ลครับ
เขาเราสิไปกรุงเทพจะบ่มาบ่ เราสิไปกรุงเทพ
แล้วที่ไปนี่ละ
ไปไปมื้อนี้หวะ
นี่ครับ
เราสิไปกรุงเทพ
แกงเปิดบ้านเรา
เราสิไปกรุงเทพมื้อนี้จะบ่มาบ่
ยังไม่ได้งานแบบนี้หรอก
นี่ครับ
ย่างปลาลูกย่างปลาลูกกระแส
อย่างแกงเย็น
ไปดูก็ไปตะกินอยู่ปนน้ำเขาหลาย
ๆผม ลงไม้ขายขายตัวสิบบาทนะครับตัวตัวรุ่นนี้ครับ
เออเออตัวสิบบาทแม่
ตัวสิบบาทครับไฟไฟต้องการบอกนะครับเด้อลงไม้จะย่างให้ครับตัวสิบบาทครับ
เอาเอาตัวสิบบาทเลย ไปสนใจติดต่อมาตัวสิบบาทมาสั่นเด้อ
พออยู่บ้านเฮานี่ ปลาดุก ซ้ำขอนี่ครับ ซื้อมาซ้ำขอนี่ครับ ก็เหลือสามสิบสี่สิบครับ
ว่าของพี่น้องอย่าฟ้องเนาะ พูดดูโขงน้องหน้าพี่น้อง
ปลาดุกโคกน้องหน้าเขาว่า น้ำใสเลี้ยงในกระชังครับ อ่าแสบน้ำกันครับแสบน้ำกัน ปลาดุกรัสเซีย คล้ายปลาดุกนาเลยครับพี่น้อง คล้ายๆปลาดุกนาเลยครับพี่น้อง ครับ ทุกคนเลยครับพี่น้องมากินน้ำกันครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ น้องไม้กับปลาปุ่มนะซักขอฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อต้องการ ชมคลิปหน้าต่อไปครับ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ